หากจะคิดก็คิดกันอีกนู่นนะ5 ปี 10 ปี แนวความคิดที่จะให้ไทยเนี่ยมีเครื่องบิน stealth ผมก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะท่านผู้ชมบางท่านเขาก็มีความหวังดี บอกว่าเราเนี่ยก็น่าจะหาความเหนือชั้น เขาก็ต้องการสื่อมาถึงนี่ฮะกัมพูชา <laughs> นะฮะกัมพูชาเนี่ยอยากจะได้ J-14 นะฮะจนตัวจะสั่นแหละนี่ถ้าฮุนมันเน็ตเนี่ยมีเงินผมคิดว่าเอาแน่นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันมีกระแสข่าวกันมาแล้วตั้งแต่ในวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาฮะจากพวก เพจการทหารของกัมพูชานี่แหละ มันเกิดขึ้นจากกรณีที่ทั้งสองประเทศนี้ครับมีการเข้ามาซ้อมรบร่วมกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาพูดคุยกันต่อครับก็เรียกว่าน่าจะเป็นประเด็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดหา เครื่องบินขับไล่ครับ ท่ามกลางกระแสข่าว J10 ฮะตอนนี้ฮะเขาโด่งดังอยู่รุ่นเดียวเลย ทำให้ทั้งอเมริกาทั้งตะวันตกต้องยืนดูเขาอยู่ห่างๆถึงความโดดเด่นของเขาเขาเด่นมาก ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาในฝั่งไทยนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่กองทัพอากาศไทยนี่นะครับเขาก็กำลังอนุมัติโครงการแล้วนะครับสำหรับ Gripen EF เป็นตัวใหม่เลยบางคนก็เขาใช้ คำว่าเราจะไม่ ปรับความคิดใหม่เหรอเพราะมันเกิดจากกรณีปากีสถานกับอินเดียเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการจะโยงว่าขนาดลาฟานยูโรไฟเตอร์เนี่ยมันยังโดน J-14 โค่นเลยน่าจะมีการปรับเปลี่ยน mindset ใหม่นะ มาดูเครื่องบินแบบ J10 หรือไม่ก็ J31 ของจีนไปเลยฮะก็มีการพูดถึงขนาดนั้นท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกนะถ้าหากว่าจะมาตั้งโครงการอะไรกันใหม่เนี่ยมันก็เสียเวลาแล้วเพราะว่าทอ.เนี่ยนะครับเขาก็เดินหน้าไปไหนๆแล้ว แล้วก็อย่าเพิ่งมีการก็ไปด้อยค่าเรื่องของกริปเพนนะผมก็เคยมีการอธิบายว่า เครื่องบินรบเนี่ยลำเดียวรบแบบ stand alone เนี่ยมันก็ใช้งานได้ในสถานการณ์หนึ่ง แต่ถ้าหากว่ามันมีการรบสเกลใหญ่เนี่ยเราก็เหมือนกับปากีสถานนี่แหละ ลักษณะฟอร์มการรบเหมือนกันมีทั้งเรดาร์ภาคพื้นดินเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ รบแบบโครงข่ายเพราะฉะนั้นโครงการกริปเพนเนี่ยไม่ต้องไปตั้งประเด็นหรือว่าข้อสงสัยนะ ชื่นชอบเครื่องบินค่ายจีนได้ไม่มีปัญหา แต่ที่เราซื้อกริปเพนมาเนี่ยคือเราวางรากฐานเนี่ยนะครับ เป็นระบบตะวันตกหมดแล้วอ่ะนะท่านผู้ชมเข้าใจไหม วางรากฐานเรื่องของระบบโครงข่ายเนี่ย เป็นในแนวตะวันตก ถ้าหากว่ามีการไปซื้อ J10C เนี่ยก็ต้องมาลื้อกันใหม่ปรับกันใหม่ฮะก็ต้องคุยกันอีกยาว แต่บางท่านเขาก็บอกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเพราะว่าไทยเราเองเนี่ยก็เคยแสดงความประสงค์อยากจะไปซื้อ F-35 แล้วเราทำไมไม่เอาเป็นเครื่องบินที่มันมีความเหนือชั้นไปเลย ก็คือเครื่องบินแบบ J-35 ของจีนฮะเป็นเครื่องบิน stealth นะฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้คิดได้ แต่คงจะต้องเอาให้ Gripen EF เนี่ยนะครับมันจบไปก่อน อาจจะคิดในฝูงบินต่อไปเนี่ยก็คิดได้ครับความเป็น stealth เนี่ยนะครับหรือการเข้ามาเชื่อมโยงระบบ Data Link เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ Link T ให้เข้ากับเครื่องบิน J-35 เนี่ยมันก็พูดได้ครับเพราะว่าเรื่องของการผลิตซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเกิดขึ้นจาก มันสมอง กระทำได้ไม่ใช่ว่าตัดหนทางทั้งหมด แต่ก็จงอย่าลืมว่าระบบอาวุธเนี่ยนะครับจีนกับค่ายตะวันตกและอเมริกาเนี่ยมันไม่เข้ากันนะ ยกตัวอย่างว่า AIM 120เนี่ยนะครับ ที่ติดตั้งบน F16 ก็สามารถนำมาติดตั้งบน Gripen ได้นะแต่ถ้าหากว่าจะนำไปติดตั้งบนจีน จีนเขาก็ต้องมีข้อมูลอีกนะท่านผู้ชมมีข้อมูล สำหรับการพัฒนาแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าขีดความสามารถของเขาเนี่ยนะครับมันมีตรงเนี้ยมากน้อยสักเพียงไรที่สามารถ แปลงเครื่องบินจีนให้สามารถรองรับอาวุธตะวันตกได้ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราเองก็ยังไม่มีข้อมูลนะแต่ว่าในเรื่องนี้ครับเหมือนปากีสถานเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำเหมือนกันฮะ ที่นำอาวุธจากตะวันตก มาติดตั้งบนเครื่องบินรบของพวกเขาแล้วก็หลายๆประเทศนะครับที่เขากำลังกระทำเนี่ยนะครับอย่างอินเดีย เขาก็นำเครื่องบินแบบลาฟานให้มาสามารถรองรับอาวุธที่มาจากอิสราเอลได้ครับแล้วก็ยังมีชาติอื่นๆอีกที่เขามีแนวคิดอย่างนี้ แต่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ต้องคิดฮะ หากจะคิดก็คิดกันอีกนู่นนะ5 ปี 10 ปีแนวความคิดที่จะให้ไทยเนี่ยมีเครื่องบิน stealth ผมก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะท่านผู้ชมบางท่านเขาก็มีความหวังดี บอกว่าเราเนี่ยก็น่าจะหาความเหนือชั้นเขาก็ต้องการสื่อมาถึงนี่ฮะกัมพูชา <laughs> นะฮะกัมพูชาเนี่ยอยากจะได้ J-14 นะฮะจนตัวจะสั่นแล้วนี่ถ้าฮุนมันเน็ตเนี่ยมีเงินผมคิดว่าเอาแน่นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีกระแสข่าวกันมาแล้วตั้งแต่ในวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาฮะจากพวก เพจการทหารของกัมพูชานี่แหละมันเกิดขึ้นจากกรณีที่ทั้งสองประเทศนี้ครับมีการเข้ามาซ้อมรบร่วมกันมันก็เลยจุดประกาย ในช่วงที่อินเดียกับปากีสถานมีการเข้ามาปะจาด่ากันกัมพูชาเนี่ยเลยฮือกันใหญ่เลยฮะบอกว่าเอ้ยต้องเอาแล้ว ต้องเอาแล้วมันมีความเหนือชั้นกว่ากริปเพนในไทยอย่างแน่นอนแล้วก็สามารถไปสอย F16 ไทยได้อย่างแน่นอนขนาดลาฟานมันยังไม่เหลือเลยนับภาษาอะไรกับกริปเพนลำกระจึงหนึ่ง เขาก็ต้องการเทียบไปสักขนาดนั้น ทีนี้แฟนคลับ FC เครื่องบินรบค่ายจีนเนี่ยเขาก็เลยเชียร์ว่าเฮ้ยไม่ต้องไปกลัวมันหากว่ากัมพูชาเนี่ยมันซื้อ J10 เราก็ซื้อ J35 เนี่ยนะครับกบมันไปเลยจะได้มีความเหนือชั้นกว่ามันอีกมันจะได้ไม่ต้องมีการเข้ามาคุยเกทับในฝั่งไทย ท่านผู้ชมครับฟังแล้วมันก็สนุกดีนะ การสร้างวาทกรรมที่มาจากทั้งสองฝ่ายในศึกโซเชียลมีเดียเนี่ยท่านผู้ชมผมยอมรับนะ มันค่อนข้างจะร้อนอ่ะร้อนยิ่งกว่าสถานการณ์จริงอีกนะเป็นศึกโซเชียลไทยกับโซเชียลกัมพูชา เขาก็ฟัดกันแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันดีตรงที่ว่า เขาไม่มีเสียงแตกฮะ คือเขาหนึ่งก็ยืนหนึ่งเลยฮะเขาบอกว่า J10C มันก็ J10C ทั้งประเทศฮะไม่มีมาบอกว่าเฮ้ยน่าจะซู35น่าจะมิก29นะเสียงแตกเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเป็นเอกฉันท์ฮะพุ่งตรงไปที่ J14 เขาก็พูดถึงว่าเครื่องบินรุ่นนี้มันเหมาะสมสำหรับประเทศของเขา เนื่องจากว่าการใช้งบประมาณในการซื้อเนี่ยก็ไม่มาก การซ่อมบำรุงรักษาก็ถูก กว่าเครื่องบินค่ายตะวันตกยังไงมันก็เหมาะกว่าแถมมีเครื่องยนต์เดียว ไม่ต้องมีการมาบำรุงรักษาเครื่องยนต์คู่ อย่างมิก29เนี่ยก็ประสบปัญหากันไปหลายๆชาติครับ เนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรที่มาจากตะวันตก ก็เลยทำให้กองทัพอากาศรัสเซียต้องประสบปัญหาอยู่แล้วก็เลยมองว่าเครื่องบินค่ายรัสเซียในช่วงเวลานี้ ไม่น่าจะมีความเหมาะสมนะครับสำหรับกองทัพอากาศกัมพูชาหรือแม้แต่สปป.ลาวครับก็แสดงความประสงค์และยืนหนึ่งฮะ J14 จะเอาให้ได้ฮะท่านผู้ชมนี่ก็กลายเป็นประเด็นนะครับในแถบของบ้านเราทีนี้ประเด็นตรงเนี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบ้านเรานะที่อื่นเขาก็เป็นครับในแถบนู่นน่ะอียิปต์นั้นนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยก็แสดงความประสงค์อยากจะซื้อเครื่องบินแบบ J10 เพราะว่าอียิปต์เนี่ยเขาซื้อทั่วไปหมดฮะ เขาใช้เครื่องบินรบในหลายค่ายครับ F16 เนี่ยเขาก็ซื้อมาแต่ก็ต้องประสบปัญหาครับเนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ยไม่ต้องการ ไปอัปเกรดให้ก็เป็นผลพวงมาจาก อิสราเอลเนี่ยนะครับเพราะอเมริกากับอิสราเอลเขาก็มีข้อตกลงว่าห้ามให้ประเทศอื่นๆนั้นมีความเหนือชั้นการรบทางอากาศเหนืออิสราเอล ก็เลยเป็นเหตุทำให้อเมริกาไม่สามารถที่จะขายเครื่องบินรบแบบ F-35 ให้แก่พันธมิตรในย่านนี้ได้ฮะจนกระทั่งมันก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการขายให้แก่ซาอุดิอาระเบียนะครับแต่อเมริกาก็พยายามจะสื่อว่าเฮ้ยยังไง ของอิสราเอลเนี่ยมันเป็นรุ่น I นะยังไงมันก็ต้องมีความเหนือชั้นกว่าเพื่อนบ้านอยู่แล้วครับทีนี้อียิปต์เนี่ยเขาก็เหมือนกันอยากจะซื้อ J14 นะครับแต่ทำไปทำมาตอนนี้ครับคิดใหม่ละ น่าจะไป J35 เหมือนกัน โอกาสตรงเนี้ยมันมีความเป็นไปได้สูงครับเพราะว่า มันมีแหล่งข่าวนะที่มันมีการถูกปล่อยออกมาแล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่มาจากอียิปต์ครับก็เดินทางไปเยือน ปักกิ่งนะฮะเพื่อหาโอกาสไปชมเครื่องบินต้นแบบ